เรื่องแรกเลยเหรอ
ใช่นี่
ใช่เรื่องแรกเลยฟรีนป้าตะกี้เขาบอกไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
พวกเธอเรื่องแรกไงเออ
ใครบอก
เราเปิดพร้อมกับ
เปิด
อีก
เปิดพร้อมพี่ดินไม่ใช่เหรอเราก็เป็นเรื่องแรกด้วยกันไม่ใช่เหรอ
บ้าน ใช่ สองกองเปล่าสอง
อ๋อ โอเคเอาตามนั้นอ่ะ
ตกใจหมดเลย
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องลงเรื่องแรกที่จะแบบเปิดกล้องถ่ายทำอ่ะลูก
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเรา
อืม
ต้องรีบดึงอ่ะ
หายจากการ ทำการแสดงไปนานพอสมควร
อืม
ใช่ค่ะเอ้ยหรือเราทำอยู่ทุกวัน
อ
เออื
ม
โอเค
ใช่ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นรอรอเลยว่าเดี๋ยว เวิร์กช็อปจะมีอะไรเป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็
เบคกับลูก
พวกเราได้อ่านเขาเรียกอะไรนะ treatment ไปแล้ว
treatment
มีไหมเออ
ค่ะก็ พอจะเข้าใจว่าตัวละครจะไปในทิศทางไหน
อืม
แต่ก็อยากเห็นว่าความ depth ของตัวละครเนี้ยมันจะไปถึงตรงไหนได้บ้าง ก็น่าจะได้ไปหาตรงนั้นที่เวิร์กช็อป
อืม
ของน้องฟิน
character ของเราแย้มหน่อยเป็นอะไรยังไงครับ
พี่ฟิว
อ่ะ
พี่ฮะพี่ฟิว
director ร่วมกับ
character
character
character ที่เราเล่นอ่ะลูก
ได้ยิน
พี่ฟิวอะไรวะ
ได้ยินว่า director
ไม่ character
อ๋อ
character
แม่
character
พวกหนูตื่นเช้าไงล่ะเออ
โอเค
ขอโทษค่ะ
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 เจ้าหญิงบลูค่ะ
ค่ะเจ้าหญิงโ
สะอาด
เออ
บ
เจ้าหญิงบูก็จะแบบน่าสง่าเป็นเจ้าหญิง
ดู ค่ะ เออ
คงมีความขี้เล่นซนๆคล้ายๆกับเบคแหละ
จริง
น้องฟินก็เป็นผู้หมวดลมเป็นแบบเป็น
อืม
feel ตำรวจเป็นบริการดของเจ้าหญิงอีกทีหนึ่งใช่ก็จะมีความแบบ
อ่าบูบู
เขามีเสน่ห์ในตัวเขาเยอะมากแล้วเขาก็ชอบหว่านเสน่ห์อะไรประมาณนั้นแต่ก็สุดท้ายเขาก็จะแบบเหมือนตกหลุมรัก
อืมอืมอืม
กันเองมั้งคะอะไรอย่างนั้นใช่
อ๋อ
อืม
แล้วก็ไม่กล้าบอกกันเพราะว่ามันด้วยฐานันดรอ่ะแบบเขาเป็นเจ้าหญิงเราเป็นแค่แบบ
อ่า
ผู้หมวดอะไรอย่าง
วันนี้
อ่า
นั้น feel นั้นค่ะ
เมื่อกี้เบคบอกว่าแบบ ตัวเจ้าหญิงนี่คือคล้ายๆกับตัวเรา
ครับ
อืมเราเป็นเจ้าหญิง
เออ เมื่อกี้หนูบอกว่าคล้ายกับตัวหนู
คล้ายกับตัว
อ่
เลย
หนูเอ
า
อ
เจ้าหญิงก็จะมีความแบบ
เออ
คล้ายๆเบคแหละในแบบท่าทางหรือ whatever ในแบบ ทำแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้ว่าลุกอะบางทีถ้านิ่งๆอะไรอย่างงี้เออแต่ว่ามันจะมีความแบบซนๆขี้เล่นขี้เล่นอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วของฟรีนคล้ายไหมลูก
อืมกรีนอ่ะพี่หมวย
มีอะไรคล้ายบ้าง
คล้ายอยู่แล้วเนาะชอบบูชอบบู
คล้ายไหม
ทำไมทำได้
มาก
ยิงปืน
ใส่บูหรือเปล่า ใส่บู
อ่ะ
ไม่ทำเลยด้วยซ้ำแม่
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรเราเป็นนักแสดงไงเราก็ต้องแบบ
ใช
เออ
ทำในสิ่งที่character
อื่ ม
เขาเป็นแล้วก็ทำให้มัน
อืม
real ที่สุดอะเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม
อืม
โดยส่วนตัวชอบไหมชอบ้บูไหมฟรีนแบบ
ทำได
ไม่อยากทำ
ไม่อยากเลยอ่ะ
เอา ชอบชอบชอบค่ะ
อ่ะแต่พอ
อ๋อชอบเหรอ
เออ
ไม่ชอบเลยล่ะค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อพี่บิวไม่ขึ้น
ไม่แต่คนอาจจะอยากชอบดูเราเพราะว่าแบบเท่ๆ
ก็ใช
เออ่เท่ๆ
ก็
อะไรอย่างงี้
ไง
ใช่ก็พยายามทำให้พี่ๆทุกคนแบบว่าได้
ไงอยากได้เท่
อืม
เสพอะไรแบบดีๆ
อืม
อ่ะ
เท่าที่ทำได้ค่ะ
แต่อย่างนี้เราต้องไปฝึกปะ
ไปฝึกนะ
มีค่ะมีค่ะมีคิวแบบว่าไปซ้อมบูซ้อมจับปืนซ้อมอะไรอย่างนั้นใช่ก็มีเวิร์กช็อป
เออ
เรื่องนี้จะมีฟกช้ำอะไรบ้างไหมอะต้องแบบ
แล้วเรากลัว
เออ
ลงแรงอะ
ไอ้ฟินคิดว่าเป็นเรื่องปกติในการเวิร์กช็อป
อืมใช่
ต้องการฟกช้ำ
ไม่ต้องเข้าเออ
เดี๋ยวนะถึงไม่บูฟิงก็ฟกช้ำ
บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้ปืนหรือว่าเราจะไปบูเราก็อาจจะเตะโต๊ะ
เท่ก็ฟกช้ำแล้ว หกล้มก็ฟก
เออเราจะ
หรือเตะเตียงอะไรเป็นเรื่องปกติค่ะ
กระช้ำแล้ว
อันนี้คือปกติแล้ว
ใช่ก็ช้ำแล้ว
อื
แต่เบกกี้ก็คือสูงสักอีกแล้วเรื่องนี้
ม
อ่าใช่
สูงสักอีกแล้ว
ก็จริงก็จริง
สงสารโอ้
ก็จริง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 
ก็จริง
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 เออเออเออ
เออ
ก็จริงนะก็จริงนะ
เอาเอาเอา
ก็คือ
ใช่ก็
เริ่มชินความเป็นแบบสูงสัก
ง่ายๆเลยเนาะ
ได้มาได้มา
เออ
ลองดูลองดูแต่ว่าก็จะมีความเป็น Modern Princess มากขึ้นแล้วก็ เขาจะเก่งในทุกๆทุกๆอย่างยิ่งภาษาเหมือนมันจะมีเขียนใน treatment ว่าเก่งเรื่องภาษา
อ่า
แสดงว่าต้องหลายภาษาเลย
เออ คิดว่าค่ะ
คิดว่า
คิดว่า
ลองดูลองดูค่ะอืม
แต่ก็น่าจะเข้าปากเรานะเรื่องภาษารู้สึกว่า
เยอะ
ชอบแต่ชอบเรื่องภาษาอยู่แล้วแบบยิ่งได้เรียนภาษาใหม่ๆอ่ะยิ่ง love เลยค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องเสิร์ฟแบบความจิ้นความฟินอะไรในเรื่องไหมเจ้าหญิงกับ
อืมให้เป็นตาม
บริการอะไรอย่างนี้มันจะมีไหม moment แบบ
หนูเท่าที่หนูเห็นในทรีทเมนต์นะ
เออ เท่าที่หนูเห็น
<laughs> treatment ของเราเนี่ย
เยอะไหมครับ
คือหกล้มคุกคานกันเลยทีเดียวหมายถึงว่าเขาเดี๋ยวเขาจะไปเกาะ
อ๋อ
อืม
ไปนู่นไปนี่เหมือนพาเจ้าหญิงหนีอ่ะหนูว่า
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าจะได้
เห็น
ไม่ทราบเลย เดี๋ยวก็รอดูว่าเขาจะโรแมนติกกันตอนไหน
อ่า
แสดงว่าซีนโรแมนติกต้องไม่ธรรมดา
ใช่
ต้องไม่
เพราะว่าน่าจะไปหลายที่ที่แบบพาหนีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแบบ อืม
จากที่ดูใน treatment
บอกไปหมด
<laughs> ก็จะเป็นการวิ่งหนีจริงแหละแล้วก็แบบมีการช่วยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าในณตอนนั้นจะดีไซน์ซีนนั้นอะไรเงี้ยออกมาเป็นยังไง
ก็ให้เขาปล่อยตามความรู้สึกแหละตอนนั้นตัวละค่รว่ายังไง
ใช
แต่แฟนๆดูชอบถ้าฟรีนจะเท่นะ
อืม เนาะ
เพราะเวลาเราแต่งใส่ส้นสูงสวยแค่ไหนเขาก็จะบอกว่าฟรีนหล่อมา
เออ เท่ เออหล่อมากครับผม
ก เออ
ก็ได้เลยค่ะเอาที่แฟนๆมีความสุขก็อยากให้สวยให้เท่ให้อะไรก็
อืม
อืม
ทำได้หมดเลย
อืมอ่ะ
ชินแล้วใช่ไหมน้องฟรีนที่แฟนๆแซวว่าแบบพี่ฟรีนหล่อมาก
เออหล่อมาก
บางครั้งถ้าสมมติว่าเราใส่ชุดเดรสเลยอะไรอย่างเงี้ย
หล่อ เออ
แบบคือสวยมาเลย ก็จะแอบมองตัวเองนิดนึงว่า
เออ
อ่าใส่กระโปรง
ใช่ปะวะ เออมัน
<laughs>
เออก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือให้ดูที่ชุดเราด้วยใช่ไหมดู
เออ
ก็ใช่บางทีไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรในตัวหนูเหมือนกัน
ชุดที่เราใส่
อืม
แต่ก็โอเคอยากให้เป็นอะไรก็ได้เลยค่ะ
อืม อืมตามใจ ให้ฝากเนาะ
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วกันเราก็เป็นเรื่องแรกๆเลยในการเปิดกล้องก็หวังว่าจะ
อืม
support แล้วก็อยู่ข้างๆกันในทุกๆวันค่ะน่าจะเหนื่อยเลยทีเดียว
ใช่ จริง รู้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นที่คาดหวังของทั้งแฟนๆแล้วก็แฟนๆนิยายด้วยก็
ใหญ่ ใช่
เต็มที่ใช้คำว่าเต็มที่แล้วกันจะทำเต็มที่ที่สุดที่ทำได้
อืม ค่ะผม
อ่ะเราเพิ่งไป fan meet ไทเป มา
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
น่ารักเหมือนเดิมเลยแฟนๆสนุกมากจริงๆคือทุกๆทุกๆที่ที่เราไปก็แฟนๆจะต้อนรับอย่างดีแล้วก็อบอุ่นมากเลย
อบอุ่นค่ะสนุกมาก ใช่ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการวาดรูปอะไรใดๆด้วย
อะไร
วาดรูป
ว่า
Drawing class
ใช่มันเป็นเกมใช่ไหมแม่
เออเออ
<laughs>
แอปฟีมาครับ
เช้าจริงๆอะเช้าจริงๆอะ
เออ
เออใช่สิเป็นเกมอ่ะ
เดี๋ยวจริงๆนะลูก อืม
ใช่เราวาดรูปเราวาดรูป
เออใช่ ที่จะปิดตาแล้วก็วาด
อืม
ใช
รูปใช่ไหมคะ
เออ่
ใช่
ฟัฟฟี่น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เออ
<laughs>
ใช่
สนุกดีค่ะ
สนุกค่ะ
อืม
บรรยากาศเป็นไงคะแฟนๆให้การต้อนรับ
แฟนๆแบบ
แฟนๆน่ารักมากคือเหมือนเราไม่ได้เห็นแฟนๆมารอรับหน้าหอนานแล้วที
ใช่
ไทเปก็เป็น
วันนั้นคือตกใจเลยแหละตอนที่ลงจากรถแล้วแบบ
ใช่แบบ ว้าวทำไมคนเยอะจัง
อู้ แล้วสภาพคือเพิ่งตื่น
สภาพคือพวกหนูเพิ่งตื่นอะแล้วแบบ อ๋อเหมือนรับแดดยามเช้าตรงนั้นพร้อมกับทุกคนใช่แบบ morning ค่ะน่ารักมากค่ะ
Morning morning ค่ะ
อืม คือซอ
น้องปีค่ะขออัปเดตคดีนิดนึงที่เราเคยแบบโดนล่วงละเมิด
โดน
อ๋อ
ที่โดนอยู่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหม
เออใช่ครับอัปเดตอัปเดต
อัปเดตคดีเป็นไงบ้าง
เหมือนเขาจะแถลงการไปเรียบร้อยแล้วว่าเหมือนไปเขาเรียกว่าอะไรจับกุมเหรอคะ
อ่าอ่า
ไม่เชิงจับกุมแต่ก็คือเหมือน
อ๋อ
จับได้แล้ว
จับได้แล้วว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนได้ยินมาว่าเสียค่าปรับอะไรอย่าง
อืม
อืม
นั้นไปแล้วก็
อืมอืม
แล้วก็ปล่อยตัวไป
ก็ต่อตัว
ปล่อยตัวใช่ค่ะ
เออ เออ
ถ้าอย่างนี้ฟินจะกังวลไหมอะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามัน
แล้ว เออว่าเขาจะแบบ จะกลับมาอีกมีอีกอะไรอย่างเงี้ยไหมฟิล์ม
เขาก็สามารถที่จะ กลับมาอีกได้อะ
หมายถึงว่า
อืม
คือหนูไม่สามารถควบคุม
อืม
สิ่งนั้นได้แต่ว่าหนูโฟกัสแค่ตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงควบคุมตัวเองได้ก็พอแล้วค่ะตรงนั้นมัน
อืม
out of control
อืม
ของการเป็นหนูเกินไปแล้วใช่แต่
อืม
แล้ว
ถามว่า
เวลาไปงานกาดเยอะขึ้นไหมคะที่
ค่ะ
ต้องมีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฟิล์ม
ดูแลเรา อืม
เหมือนจะมีอยู่แล้วแล้วก็มีเพิ่มมาตรการขึ้นอีกใช่ค่ะก็
อืม
มีเพิ่มจากที่เห็น หลังจากนั้นฟรีนก็มีงานแล้วก็มีการ์ดเพิ่มมาอีกใช่
แล้วเราอุ่นใจไหมคะที่แบบมีพี่ๆมาดูแลมากขึ้นเลย
อืม ดูแลมากขึ้น
จริงๆหนูก็ปกตินะพยายามแบบว่าเล่นกับแฟนคลับหรือว่า contact อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่อันนั้นวันนั้นมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่ได้คิดว่ามันจะเกิด
อืม อืม
ใช่แล้วตอนนั้นมันก็
เออ เรา
หนูโฟกัสอะไรไม่ได้เลยนอกจากเฮ้ยเราต้องร้องเพลงใหม่
อืม อืม
ที่เราไม่เคยร้องมาก่อนแล้วก็ท่ามีท่าเต้นด้วยตอนนั้นก็คือต้องแบบ
<laughs>
The show must go แล้วอะว่าแบบ
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงแต่ต้องขึ้นเวทีแล้วแล้วเอา
อืม
เราทำงานก่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ พอจบงานก็มาคุยกับตัวเองว่าแบบเรารู้สึกอะไรบ้างตอนนี้ก็ฮิวตัวเองค่ะ
อืม
ตอนนี้ยังมีแบบ
อืม
ความวิตก
panic หรืออะไร
กังวลไหมว่าแบบ
Panic อะไรไหมเวลาไปแบบ
ระแวงอะไรไหมเวลาไปเจอ
มันก็มีบ้างแม่แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็พยายามปกติให้ได้มากที่สุดเพราะว่าแฟนๆก็รอ
อืม อืม รอเจอ
เจอเราเราก็รอเจอเขาเราก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยเราโฟกัสตรงนั้นดีกว่าใช่
อืม
ตอนนี้ฮิวใจตัวเองยังไงช่วงที่ผ่านมา
ถ้าช่วงที่ผ่านมาก็คงคุยกับตัวเองว่าแบบหมายถึงว่าเรายอมรับความรู้สึกตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนว่าเรารู้สึกอะไรเรา control อะไรได้บ้างเราเปลี่ยนแปลงอะไรใน
อืม
mindset ของเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่มัน control ไม่ได้ฟินก็จะไม่ control มันเลยใช่
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักที่สุดไหมคะหมายถึงว่าเขาประชิดตัวแบบใกล้ที่สุด
อืม มันใกล้ใกล้ตัวมากเลยเนาะคุณ
ก็ใช่เขาจับแล้วเขาก็แบบหนูจำได้เลยหน้าเขาอยู่ประมาณเนี้ยใช่แล้วก็แบบอย่างเงี้ยแล้วหนูก็
อืม ใช่เออมันชิดมันเห็นเลยมันชิดมาก
เออ
โอ้
เออ
อืม
งงใช่แต่ว่าไม่เป็นไร
อืม สตัน
ใช่ใช่เนาะพี่หายไปแวบหนึ่งเลยว่าแบบ
ใช่
ใช่
อืม
เหมือนแบบ
ตกใจช็อก
ช็อกอะ
อืม
ใช่เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้อะไรเงี้ย shocking right now เลย
ตอนนี้พอถ้าสมมุติเราเห็นใครที่แบบ
อืม
ลักษณะ
ผิด
ลักษณะ
ไม่น่า
สังเกต
ที่ตรง
ไว้ใจ
เออแบบแปลกๆเรา
มาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
แบบพุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เซฟ
ไม่ถึงขนาดนั้นแม่แต่แค่แบบเราเป็นกังวลว่าในอนาคตอ่ะเขาจะหมายถึงว่ามันไม่ควรเกิดเหตุการณ์นี้กับใครทั้งนั้นกับศิลปินหรือว่ากับใครทั้งนั้นคือถ้า
อืมอืม
พูดเหมือนกันแต่มีการเพิ่มขึ้น
ยังโชคดีที่แบบไม่ได้เกิดอะไรที่บาดเจ็บหรือร้ายแรงอะไรขนาดนั้นถ้าสมมติว่ามีอาวุธหรือมีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยหนักเลยอ่ะ
อืม อืม
คือถึงเลยเพราะว่าเข้ามาเพราะเราไม่รู้ไงว่าเขา
ใช่ใช่
เออ
จะมาในรูปแบบไหน
ใช
เอ่อ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวเบคก็เป็นห่วงเหมือนกันเนาะณวันนั้นที่เกิดเรื่องขึ้นเออ
อืม ใช่
อู้ตอนนั้นเราก็คุยกันอะเลยว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
โอ้มันเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอะแล้วมัน uncontrol
เป็น เร็วมากเร็วมากจริงค่ะใช่
มากๆจริงๆอะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราสวมบทแล้วนะเดี๋ยวเราไปเรียนคิวบู
เราไปเรียนเออ
แต่เราก็ทำอย่างนั้นได้เลยเหรอ
จัดการเลย
<laughs> ไม่ได้
<laughs> ป้องกันตัวไอ้ลูกนิดนิดหน่อย
เรา เราเราเราเออ เออ
เออ
มันเป็นเหมือนสัญชาตญาณไง
สัญชาตญาณไงว่ามัน
เออ
เราอ๋อเรา
เออมันต้องจัดการ เลย
self defense ไง
มันปุ๊บก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
self defense
อันนี้
มีเซนส์เหรอ
ฟิล์มเออ
สนับสนุน
เอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่สนับสนุนความ
ไม่ไง
แม่เราสนับสนุนความรุนแรงไม่ได้นะคะ
รุนแรง safety protect เรา protect ตัวเอง
safety ตัวเอง safety ตัวเองใช
โอเค
ลูก
ทำได
่
เออ
เขาเรียก้ป้องกันตัวเขาเรียกป้องกันตัว
เออป้องกันตัว
โอเคได้ได้เลยค่ะ
เออ
ช่วงนี้เราไปเข้าสายแฟชั่นกันบ่อย
ไป
แฟชั่นอะ
เดี๋ยวจะไป
อ๋
เฟชั่น
อีกไหม
อ
เออไม่ได้ถาม
ต่างประเทศอะไรเงี้ย
เออมันราคาสูง
ใช่ค่ะ
เออ
หมายถึงว่า
เดี๋ยวจะมีไปอีกไหม
เดี๋ยวจะมี
จะมีไปอีกไหม
เออ
ก็ยัง
เขายังไม่ให้บอก
มูลค่าสูง
บอกไม่ได้
พูดไม่ได้ละสิ
เบกกี้อะสูง
แต่มีแน่นอนใช่
เออ
ก็
แบรนด์ระดับโลกเออ
ให้เราติดตามกันนะ
เดี๋ยวรอติดตามค่ะ
แต่ถ้าใครหวังอยู่ก็หวังได้ หวังอยู่ว่าจะได้เห็นพวกเราไป
หวัง
แบรนด์
มีเรื่องหลักเหรอ
หวัง
เอามีเรื่องหลัก
ได้หรือเปล่าไม่รู้
เออ
ไม่รู้
เรามีพี
โอ้
ไอ
หรือเปล่า
ยคุณแม่
เออ
ไม่เร็วๆนี้เนาะ
รู้สึกเหมือนโดนหยิกหลัง
จะมีเร็วๆนี้หรือเปล่า
ปลายปี
เบกกี้ค่ะพี่ขออนุญาตถามเราได้มูลค่าสื่อสูง
สื่อสูง
ค่ะ
แบรนด์เออ
ติด
อ๋อจริงๆต้องขอบคุณ
ระดับโลก
อืม
แฟนๆเลยแหละ
อืม
ถ้าไม่มีเขาก็คือ <laughs> ไม่มีสิ่งนี้หรอกเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ อะไรที่น่ารักมากๆเลยนะของแฟนๆเวลาแบบไปงานใดๆหรือยิ่งไป fashion week ต่างประเทศอะไรเงี้ยทุกคนจะตั้งใจที่จะแบบโอเคเล่นเทรนด์เล่นแท็ก
อืม
ลงรูปอะไรเงี้ยซึ่งพอเรามานั่งดูจริงๆอ่ะมันเยอะ
กดกันสนั่น
มากๆเลยนะในแบบโอเคหนึ่งวันที่ทุกคนลงอ่ะ
อืม
คือมันก็เป็นทีมเวิร์คของเราแหละคือแบบทั้งเราทั้งทีมทั้งแฟนๆทุกๆคนนะก็แบบ ไปแล้วอยากให้มันใช้ที่สุดเลยแหละ
ไม่นั้นก็พูด
อืม
ก็รู้สึกว่า
เออ
ทุกคนเก่งมากแล้วแบบ proud of us สุดๆนะคะ
เออ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ไอเบคคัรับขอบคุณครับลูก
บขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่
มาเช้าๆเนาะ
ขอบคุณ
ะ
เออเช้าเช้า
ครับ
นักข่าวมา
อ่ะเนาะ
ฟีแบบว่าตาโตๆสิทำตาโตๆสิเออตื่นละตื่นละ
เช้า